โอ้ โอ้ย โอ้ จะสิจับกล้อง จะสิจับแพนบัดนี้ เอ้า บาด คือน้ำท่วมบาดนี้ โอ้ย โอ้ย อ้าย หมดเลย หมดเลย โอ้ย น้ำท่วม จอดซื้อของก่อนนะคะ ว่าสิไปเบิ่งอันผู้สาวโสดดำนามาดิ ปาด ควายเหี่ยว น้องเคยเห็นควายเหี่ยวปะ นู่น โอ้ เจ้าสิเหี่ยว เจ้าสิกิน เอา เอาดอก โอ้โห <coughs> สวัสดีค่ะป้าเหย้า ว่าสิไปเยี่ยมไปยาม ยังบ่มีเวลาไปเลย ไปเบิ่งทางนี้ก่อนมาดิ ค่ะ อ๋อ วันหลังก่อน มานี่ ไปทางพุ่นก่อนค่ะ งานหลายแฮง มีน้ำแข็งไหมคะ ก่อนแม่ค้า ป้าโท น้ำท่วมเลย เปียกหมดละ หาน้ำแข็งมีถือ เครื่องดื่มมีไหมคะ เครื่องดื่มมีไหม บ่ พ่อค้านี่ มีที่หนึ่งตู้ฮะ โอเค เลือกก่อน ขอบคุณครับ
10 บาท
เดี๋ยวซื้อเพิ่มเติม ได้น้ำแข็งกับเครื่องดื่มนะคะ ได้น้ำแข็งกับเครื่องดื่ม กับข้าวยังไม่ได้ โอ้ เอาเจ้าก้มไปไหมก้ม <laughs> พอดี มือ จ้า บ่ลืมดอก เปิดนี่ก่อน นี่ เติมน้ำแข็งก่อนนะคะ โอ้ เติมน้ำแข็งเรียบร้อย ใส่นี้ลงไป โอ้ ก็ยังไม่พออีก เอ้า เต็มแล้วอะนะคะ วันนี้ก็จะไปเบิ่งก็เฮ็ดนาพุ้นละค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปต่อ โอ้ย ลืมสตาร์ท ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฟ้าฝนครึ้มตลอดเลย เราจะรอดไหมนะคะ บ่ได้ไปดำนากับปานดำนา เขาก็คนดำนาอีก เครื่องดื่มพอไหมหนอ ว่าจะเอานมให้อันคนแถวบ้านนี่แหละบ่จักคือกันนะคะแต่ว่า ยังบ่เจอคนที่เฮาสิไปเอาให้เลยตอนนี้ โอ้ เวียกงานซะมาหลายแต่เด้ตอนนี้เนาะ แล้วจอดซื้อร้านนี้อีกหนึ่งร้านนะคะ ตอนนี้ก็ ส่วนมากก็เขาก็ไปไร่ไปนากันเบิดนะคะ บ้านโบราณพี่น้องเอ้ย ร้านค้านี้มีอะไรให้เราซื้อเพิ่มเติมบ้าง สาวเล็กมาอยู่บ้างเนาะ ฮัลโหลแม่ค้าคนงาม ด่วน แม่ค้ามีอะไรให้เราต้องการไหมนี่ ซื้อของค่ะ ซื้อของก๋วยเตี๋ยวขายหรือยังยัง โอ้ยังไม่ล้างหม้อไปโธ่ มีอะไรให้เราอันนั้นบ้างอ่ะ ไปก่อนได้น้ำมา2 ขวดแล้วค่ะบ่ได้หลาย ไปร้านค้าอีกน้องมองนึงบ่สัน โทรศัพท์มาดามเพิ่นคือมันสีจืดๆเนาะหมายถึงว่าคิดไปเองค่ะ ก็โต ปะโถไก่เต็มเลย ทั้งไก่ทั้งคน ไปเลย เดินทางต่ออีก เพื่อสิฮอดไฮ่นาพี่น้องเอ้ยสีขาวพวกข่อยได้เด้อบ่มีข้าวกิน เฮ้ยล่ะ โอ้ยอีหยังรถนี้เนาะกู <laughs> มีแต่แนวเว้ย มึงยัง <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ไปเดินทางต่อ โอ้น้องหมาน้องแมวบ่ได้จอดด้วยลูกเด้อฟ้าวแห้ง อยู่นี่มีไหมนะ ไม่มีก็ไปดีกว่า อ๋อแม่ค้า แม่ค้าอีกร้านจอดไปนะ ใจเถอะ จอดทุกร้านรถ จอดให้สะใจไปเลย มาอันตะเลี่ยงเจ๊ไล่อาเจมาฮะฟังไหมฮะ เอาจูเถอะ เฮลาบุจูอันจัน ซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมได้เต็มแล้ว ไปต่อ โอ้ยเนาะ ไปซ้ายแล้วบ้านี้อ่ะไปหาเจ้าของนาก่อน มื้อนี้สิไปเบิ่งเขาอันรับจ้างดำนาเด้ โอ้ยพี่น้อง บ้านที่ฉันเคยอยู่ อู่ที่ฉันเคยนอน โอ้ยน้ำท่วมจังน้อย สิฮอดอยู่บ่น้อนาข่อยนี่ โซโซ ฮัลโหล ฮัลโหล โบ มัดเมียง มาเจลายเด้อ มา ไหนมาอยู่นะ ทำไมมาอยู่นี่สาวโสดดิ เอ๊ะ ใครตั๋วใครวะ มา แก้วก็ไม่มีว่ะ อยากได้แก้ว แก้วมันก็ไปถิ่มไว้อยู่พวกนะ มา
อะไร
ไปต่อไปกินหรือว่าพักก่อน
พัก หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเจอ เอ๊ะล่ะ ถ้าเลยเฮ็ดหยังสิหิวข้าวเจอ
เออ ไปเฮ็ดงานแต่ตี 5
ตี 5 ไป
จ้า
อุ้ย เพิ่ง 7 โมงเองนี่ เจ้าหันดูเด้อ อ๋อ โธ่ โอ้ย รถข่อยเต็มแล้ว บ่มีหม่องอยู่บาดนี้ พี่น้องเอ้ย ที่ล่ะ วางไว้นี่แหละ เพราะว่า เต็มที่แล้วไหม ไปไป เดินทางก่อน เอ้ย บัง เออ เพื่อสิ โอ้ย นักเดินทางนี่ ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวมา โอ้โถ นั่นแหละเวียกแต่ละวัน ไปเบิ่งเขาดำนาก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งซื่อกับเมื่อดอก แต่ละวันแต่ละเว โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ เอาไปมา บ่เห็นว่าเขาดำนา มาเลาะในบ้านซื่อๆ บาดนี้ เอ้า